สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการกำหนดวันเวลาในการเรียนนะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นเรียนตรงตามคอร์ส syllabus นะครับหรือประมวลรายวิชาของคุณครูนะครับ การกำหนดเนื้อหาในบทเรียนให้สอดคล้องกับประมวลรายวิชานั้นนะครับเราจะทำการใส่สัปดาห์ที่เรียนนะครับเข้าไป แล้วก็วันที่เรียนนะครับ วิธีทำนั้นก็คือคุณครูก็ล็อกอินเข้าไปในรายวิชาของคุณครูนะครับในรายวิชาที่ต้องการแก้ไขนะครับจากนั้นก็ดูเนื้อหานะครับว่ามีเรื่องครบตามประมวลรายวิชาหรือไม่นะครับ เรื่องครบตามประมวลรายวิชาเสร็จแล้วคุณครูก็ไปดูที่ประมวลรายวิชานะครับว่าในเรื่องที่หนึ่งนะครับของครูนั้นเรียนในสัปดาห์ไหนบ้างนะครับอย่างเช่น ของวิชาผมนะครับเรียนในสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสี่ และสัปดาห์ที่ห้าเป็นการสอบในเรื่องแรกผมก็จะกำหนดว่า ในเนื้อหาที่หนึ่งเรียนทั้งหมดห้าสัปดาห์นะครับดังนั้นเราก็จะทำการเพิ่มนะครับเข้าไปบริเวณด้านล่างของเรื่องที่หนึ่งนะครับตรงนี้เป็นแถบสีนะครับเพื่อให้เห็นได้ชัดเจนนะครับวิธีการเพิ่มนะครับคุณครูมาที่กิจกรรมหรือแหล่งข้อมูลนะครับในบล็อกของเรื่องนั้นนะครับก็คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลือกตัวนี้นะครับ label นะครับแล้วก็กดเพิ่ม จากนั้นเราจะใส่ข้อมูลตรงนี้การใส่จะใส่เป็นข้อความธรรมดาก็ได้หรือถ้าจะให้เห็นได้ชัดครูเลือกใส่เป็นตารางนะครับคลิกที่ตารางหนึ่งครั้งจำนวนคอลัมน์เป็นเลขหนึ่งจำนวนแถวเป็นเลขหนึ่งนะครับความกว้างนั้นระบุเป็นเจ็ดร้อย จากนั้นตารางเราจะใส่สีเพื่อให้มันชัดเจนก็คือสีพื้นหลัง เราก็เลือกนะครับแล้วก็ไปคลิกตรงสีที่คุณครูต้องการสมมติผมคลิกเป็น สีแสดนะครับได้ตรงนี้มาแล้วก็กดใช้งาน แล้วก็กดเพิ่ม เราก็จะมีตารางที่ได้มานะครับจากนั้นเราก็ไปใส่นะครับไปใส่ข้อมูลในตารางว่าเราจะใส่อะไรบ้างสิ่งที่ต้องใส่นะครับก็ใส่คำว่าเรียนในสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นเรื่องนี้ สัปดาห์นะครับที่ หนึ่งถึงห้านะครับแล้วก็วันที่เรียนนะครับเริ่มจากสัปดาห์ที่หนึ่งคือหนึ่งกรกฎาคมถึงสัปดาห์ที่ห้าก็คือสามสิบเอ็ดกคหกสามนะครับ จากนั้นก็อาจจะต้องขยายตัวอักษร สักสิบแปดนะครับให้มันใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็สีตัวอักษรก็เปลี่ยนตามที่คุณครูต้องการนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วส่วนบรรทัดที่สองนะครับอ่าเราก็จะเพิ่มกำหนดว่าในเรื่องแรกในเรื่องนี้นะครับเราจะให้นักเรียนนั้นเรียนถึงวันไหนและกำหนดส่งงานและแบบทดสอบนั้นวันไหนบ้างนะครับ บรรทัดที่สองนะครับถ้าต้องการให้มันติดกันกดชิปหนึ่งครั้งแล้วก็ enter นะครับ บรรทัดมันก็จะติดกันกับบรรทัดแรกแล้วก็เลื่อนมานะครับ อ่านี่ก็กำหนดให้นักเรียนนะครับว่า ให้ ส่ง การบ้าน และทำแบบ ทดสอบนะครับ ภายใน วันที่ก็วันสุดท้ายก็คือสามสิบเอ็ดกคหกสามนะครับตัวอักษรอาจจะให้เล็กลงจากหัวข้อใหญ่ก็ได้นะครับสมมติเลือกเป็นสิบสี่ point อ่ะก็เสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็เลือกบันทึก และกลับไปยังรายวิชา อ่ะจะจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำมามันอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรคุณก็เลือกนะครับตรงย้ายข้อมูลตรงมูฟลูกศรตรงนี้ อ่ะขึ้นไปด้านบนนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วก็คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรียนในสัปดาห์ที่หนึ่งถึงห้าระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดและให้ส่งการบ้านและทำแบบทดสอบภายในสามสิบเอ็ดกคหกสามนะครับนักเรียนก็จะทราบว่าเรื่องนี้ควรเรียนในช่วงไหนนะครับ จากนั้นเรื่องที่สองนะครับก็ไปดูเรื่องที่สองว่าในคอร์ส syllabus เรื่องที่สองนั้นเรียนในสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับของผมเป็นหกถึงเก้า ครูก็มาที่ข้อมูลนะครับตัวนี้ถ้าเราเพิ่มไปแล้วเราสามารถก๊อปทำซ้ำได้อีกนะครับก็เลือกที่เมนูแก้ไข และเลือกทำซ้ำ จะได้มาอีกหนึ่งชีตนะครับแต่เราก็ทำการเลื่อน move นะครับลงมาอยู่ใน เรื่องที่สองนะครับเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็แก้ไขนะครับให้วันมันถูกก็ไปที่แก้ไขเลือกตั้งค่า แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่หกนะครับถึงสัปดาห์ที่เก้า ครูก็ดูในปฏิทินนะครับว่าสัปดาห์ที่ สำหรับสัปดาห์ที่หกถึงเก้านะครับก็จะเป็นวันที่สามถึงยี่สิบแปดสิงหา อ่าแล้วก็กำหนดส่งนะครับงานเราก็จะเป็นยี่สิบแปดสิงหาคม การกำหนดส่งงานครูสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับจะหลังยี่สิบแปดก็ได้ตามตามที่เหมาะสม เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกกลับไปยังรายวิชานะครับก็จะเสร็จสัปดาห์ที่หกถึงเก้านะครับส่วนเรื่องถัดไปนะครับก็เหมือนเดิมครับก็ดูว่าเรื่องที่สามนะครับต้องเรียนในสัปดาห์ที่ไหร่ก็ไป ดูในเนื้อหานะครับว่าเป็นช่วงไหนนะครับ สัปดาห์ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ในการใส่เข้ามานะครับ ซึ่งเนื้อหาที่ใส่ทั้งหมดจะครอบคลุมทั้งหมด สิบเก้า สัปดาห์หรือ ยี่สิบ สัปดาห์ก็ได้นะครับ ก็ใส่ให้ครบทุกเรื่องนะครับ สำหรับการใส่เนื้อหานี้นะครับ เพื่อสะดวกสำหรับนักเรียนนะครับ ในการเข้าเรียนแต่ละรายวิชากำหนดให้ชัดเจนนะครับ ว่าเริ่มเรียนตั้งแต่สัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วก็วันไหนนะครับ เด็กๆก็จะเรียนตามนั้นนะครับสำหรับในอาทิตย์หน้านะครับ วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด นะครับ จะมีหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ หัวหน้าหลักสูตร แล้วก็งานนิเทศนะครับ เข้าไปกำกับติดตามเช็คบทเรียนออนไลน์ของครูทุกรายวิชาว่ามีเนื้อหานะครับเป็นแบบไหนบ้าง ครบตามประมวลรายวิชาหรือไม่นะครับสำหรับในอาทิตย์นี้คุณครูก็จัดทำบทเรียนให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเตรียมรับการประเมินในอาทิตย์ถัดไปครับผม สวัสดีครับ